โอเคครับมาเรามาทบทวนศัพท์ดนตรีทั้งหมดนี่คือสัญลักษณ์อะไรครับ นี่คืออะไรครับ เจอเครื่องหมาย F แบบนี้คืออะไรครับ F คือ
จบ จบ
F คืออะไรครับมันมี P มี mezzo forte แล้วก็ forte คำนี้น่าจะคืออะไรครับ
โอเค
forte แปลว่าดัง ข้อที่2ครับ MP MP ย่อมาจากคำว่า mezzo piano
Piano
นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบคือ mezzo คือตัวนี้ครับ
Piano.
คือข้อนี้นะ ครับต่อไป จุด PP PP แปลว่าเบามากนะครับแปลว่าเบามากภาษาอังกฤษน่าจะใช้คำว่าอะไรดีระหว่าง pianissimo นะครับ fortissimo forte แล้วก็ piano น่าจะเป็นคำไหนดีครับ คำไหนดีคำไหนดี คำไหนดีครับ
อ๋อ พีพี
คำตอบคือครูเคเฉลยให้ก่อนนะคราวหน้าสอบ คือ pianissimo ครับแปลว่าเบามากตัวนี้คือ PP อันนี้คือ FF นะครับส่วนอันนี้คือ
ที่มัน
F อันนี้คือ P ตัวเดียว
เหมือนพีพีเลยอะก็คือพีพีเหมือนฉี่อะ
อะไรนะ
มันพูดพีพีอ่ะ
ตรงนี้เหรอ
ไปถึงพีพี
<laughs> ข้อต่อไปนะครับMF MF น่าจะข้อไหนดีตอบอันไหนดีครับ อันนี้คือ forte forte คือ F ใช่ไหม อันนี้ pianissimo ก็คือเป็น PP ที่เราเรียนหน้าทางกี้นะครับ
M F P P M P P
อันนี้คือ mezzo piano ก็คือ M
P
piano ก็คือ P ใช่ไหมเพราะนั้นคำตอบคือ mezzo forte
สอง สอง สองสอง
MF คือข้อนี้นะ ต่อไปครับ ต่อไป P ตอนเมื่อกี้เลยบอกไปแล้ว P คืออะไรครับตอบนี้ ตอบสิ P คือ อะไรครับ ตอนเมื่อกี้เรา
P คือเปียโน
คือเปียโนแปลว่าเบาเก่งมาก
เปียโน
โอเค
เปียโน
ใช่แล้วต่อไป FF
เปียโน
FF คือ
เปีย
for อะไร for
ฟอง
fortissimo ข้อนี้ครับ
ใช่
ข้อนี้
คุณครูหนูมองไม่ค่อยเห็นนะมันแบบเบอร์เบอร์อะมันมองไม่ค่อยเห็น
มันเบอร์ใช่ไหม ปักหมุดนะครับปักหมุดตรงหน้าโอเคจอจะใหญ่ขึ้นนะครับอย่าลืมปักหมุดด้วย นะโอเคอันนี้แหละครับสัญลักษณ์อะไร
มันใหญ่มันยิ่งเบลอร์อะ
หรอ
ใช่
เราซูมได้ไหมซูมได้ไหม
ซูมได้แต่ยิ่งซูมมันยิ่งเบลอร์
อ๋อไม่เป็นไรงั้นมองครับคร่าวๆก็ได้ครับเดี๋ยวครูเคค่อยเราบอกรายละเอียดให้แล้วเดี๋ยวคราวหน้าค่อยสอบกันนะครับอันนี้คือ ค่อยๆเบาลงใช่ไหมเวลาเจอสัญลักษณ์นี้เราต้องเล่นแบบเป็นโนแบบค่อยๆเสียงเบาลงใช่ไหมครับเราเรียกมันว่าอะไรเอ่ย เราเรียกมันว่า
มันคือแบบดัง ดัง
จากดังไปเบา
เบาเบาเบา
อ่ะครูเคอธิบาย fermata คือเครื่องสัญลักษณ์แบบนี้ครับ fermata คือสัญลักษณ์นี้ยืดนานเท่าไหร่ก็ได้เนาะส่วนอันนี้ crescendo คือสัญลักษณ์แบบนี้ นะ very soft very soft ก็คือ PPP เบามากอะ very เลย very soft เบามากอะไรเงี้ยนะครับนะ แล้วก็นี่ครับ diminuendo diminuendo ครับ diminuendo คือ ค่อยๆเบาลงคำตอบอยู่นี่นะโอเคป่ะ ต่อไปนะต่อไปนะครับข้อที่8อันนี้สลับกับต้นเมื่อกี้เลยนะครับอันนี้คือค่อยๆดังขึ้นเพราะฉะนั้น
โอเค โอเค อย่างนี้ใช่ไหมคุณครูอย่างนี้ใช่ไหมดังขึ้น
ใช่ใช่ใช่ครับเราจะเรียกมันว่าอะไรดีครับระหว่าง forte
ไม่เห็นดูไม่เห็น
piano diminuendo หรือ crescendo อะไรดีครับ
เออมามองไม่เห็น
คำตอบไม่เป็นไรไม่เป็นไรคำตอบคือ crescendo นะ
ดอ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 
จะจำได้ไหมเดี๋ยวคราวหน้าจะทำได้ไหม <laughs> ต่อไปนี่คือเครื่องหมายอะไร เครื่องหมายอะไรครับ
เออชอบ
นี่คือเครื่องหมาย
ชอบ
sharp นะครับ
ชอบ
sharp ทำให้เสียงสูงขึ้นครึ่งเสียงเดินทางไปทางขวามือแบบนี้นะครับนะจำได้แบบเช่นโด อยากให้เป็นโด sharp ก็คือเดินทางทางนี้นี่โด sharp เนี่ยดูที่เป็นโนนี่โดเนี่ยโด sharp โอเคนะ ต่อไปครับ นี่คือเครื่องหมายอะไรเอ่ย เครื่องหมายอะไรครับ
โอ้ย flat
นี่คือเครื่องหมาย flat
flat
flat ครับทำให้เสียงต่ำลงไปครึ่งเสียงเช่นนี่โน้ตตัวเลใช่ไหมเดินทางทางนี้ครับซ้ายมือนี่คือเลแฟลต นะครับ โอเค อ่ะ ต่อไปนี่คือสัญลักษณ์อะไรครับ นี่คืออะไรเอ่ยอ๋อครูเคกดขยายนะ
เออมองไม่เห็นหนูอ่านไม่ได้มันเล็กเกิน
อ๋อมัน เหรอมันเล็กใช่ไหม เออไม่เป็นไรอ่ะครูเคเขียนให้ดูแล้วกันครับเขียนใหญ่ๆให้ดูครับมันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะ สัญลักษณ์แบบนี้เราจะเรียกมันว่า natural นะครับก็คือไม่ต้องเติม sharp ไม่ต้องเติมแฟลตแล้วกลับมาเล่นตัวปกตินะครับนี่คือเครื่องหมาย natural ครับ โอเคป่ะ นะต่อไป อันนี้คือกุญแจอะไรครับ กุญแจ
คุณแจ้คุณแจ้คุณแจ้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  แจ้ แจ้ แจ้
แจ
แจ้
อะไรแจอะไรดีกุญแจอะไรดี
คุณแจ้แจ้แจ้ง่ายจะตายไปดูในแชทที่เกียจพูด
อ๋อ โอเคอ่ะทะลุปะครูเคไปตัวต่อไปเลยต่อไปอันนี้เรารู้ไหม
ไหน อ๋อง่าย
อะไรครับ
ง่ายมาก
รู้ใช่ไหม
อ่ะส่งในแชทส่งในแชทส่งในแชท
ส่งในแชทใช่ไหมโอ้โห ต้องไปดูในแชทเนี่ยดูรู้เรื่องไหมไหนดูดิอ๋อ โอเคโอเคแหมแชทเห็นชัดอยู่โอเคโอเคต่อไปครับนี่คือ โน้ตตัวกลมมีค่ากี่จังหวะครับ มันง่ายที่เกียจพูดอีกแล้วตอบมันเลยตอบในแชทได้เลย ต่อไปปาก นี่คือสัญลักษณ์อะไรครับ ตอบได้ป่ะอันนี้ต้องตอบแล้วมั้ง นี่คืออะไรเอ่ย
ขี้เกียจพูด
อ่ะงั้นก็พิมพ์มาสิ รู้เปล่า คำตอบคือ stop เหรอไหนมี stop ด้วยเหรอข้อไหนคือ stop <laughs>
ก็ข้อนั้นน่ะ
ข้อไหน
ข้อที่มัน
ข้อไหนข้อที่หนึ่งคือ whole note whole note ก็คืออะไรคือตัวกลม repeat คืออะไรคือเครื่องหมายย้อนกลับแบบนี้ไอ้สองจุดแบบเนี้ย ใช่ไหม bar line คืออะไรคือเส้นกั้นห้อง เพราะนั้น ending bar line ครับคือสัญลักษณ์นี้
ใช่นั่นคือ stop ไง ending ไง นั่นคือ stop เพลงไง
<laughs> เหรอคือ stop เลยแต่นี้มันจบเพลงเลยนะนี่เครื่องหมายอะไรพูดไปตั้งเมื่อกี้
เอ อ๋อง่าย
ง่ายรู้แล้วใช่ไหม
พูดเมื่อยปาก
ได้แล้วจะตอบยังไงดีทำไมปากตอบไง ตอบเป็นข้อมาก็ได้เนี่ยข้อ 1 2 3 4 repeat เก่งมากโอเค ข้อต่อไป ข้อที่17อันนี้อะไรเอ่ย รู้ไหม โน้ตตัวดำมีชื่อว่าอะไรครับ รู้ป่ะ หนึ่งจังหวะถูกแล้วแต่ว่าชื่อมันครับอย่าง whole note เนี่ยอย่าง whole note นะครูคิดดูนะ whole note เนี่ยก็คือโน้ตตัวกลม นะครับ half note ก็คือโน้ตตัวขาว นะครับ eighth note ก็คือโน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นแบบเนี้ย เพราะฉะนั้น quarter note นี่ครับคือโน้ตตัวดำ คำตอบอยู่ข้อนี้ นะ โอเคต่อไป ครับ ต่อไปข้อนี้ถามว่า ตัวไหนมีค่าสองจังหวะครับ ข้อไหนมีค่าสองจังหวะ โอ้อันนี้ง่ายเนาะ อันนี้ง่ายสุดๆเลย
สองจังหวะ
เขาบอกว่าเนี่ยโน้ตเนี่ยที่ในคำตอบเนี่ยข้อไหนมีค่าสองจังหวะ
เดี๋ยวส่งในแชท
มาเลยส่งมาเลย ไหนอะ มา ติ๊กตอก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 
มันคือ
มันคือ ตอบยัง ทำไมนานจังเลย
มันไม่รู้ว่าจะพิมพ์ยังไงอะแต่ขี้เกียจพูด
อ๋อก็อย่างนี้สิอันนี้เป็นข้อหนึ่งใช่ไหมอันนี้เป็นข้ออะไรข้อสองก็ได้อะข้อสามข้อสี่อย่างเงี้ยอะตอบว่าข้ออะไร ตอบว่าข้อที่
ข้อที่แป๊บหนึ่งข้อที่ แป๊บรู้แล้วง่ายง่ายง่าย ง่ายง่าย ข้อที่ทัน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 
ตอบว่า โหโอเคหลับโชว์เลยนะโอเคครับอ่ะข้อนี้ข้อไหนมีค่าเท่ากับ3จังหวะเอ้ยเดี๋ยวก่อนคนละครูเคจะไปตอบทำไมเนี่ยตัวขาวปาดจุดมีค่าเท่ากับ3จังหวะครูเคเฉลยเรียบร้อยแล้ว นะข้อนี้นะข้อนี้นะตัวขาวปาดจุดมีค่า3จังหวะนะไปตอบไปเฉลยเฉยเลยครูเค อ่ะข้อสุดท้ายข้อ20ดีกว่าครับโน้ตตัวดำมีค่าเท่ากับกี่จังหวะโอ้อันนี้ง่ายอ่ะโอ้ข้อสอบนี้
เอ้ยผม โอ้ยง่ายง่าย
ง่ายเกิน นะครูเคทำข้อสอบมาง่ายง่าย นะครับโอเคเดี๋ยวคราวหน้าเราจะสอบกันเรื่องนี้โอเคป่ะ โอเคไหม
โอเค
ครับผมงั้นเดี๋ยววันนี้ครูเคไว้เท่านี้นะและเจอกัน อาทิตย์หน้าโอเคป่ะ แล้วมีเวลาอย่าลืมซ้อมเพลงซ้อมโชนี่เบอร์หนึ่งให้ครูเคก็ยังดีนะโอเคนะสองมือนะเวลาซ้อมนะ โอเคครับbye bye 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 ยัง
บ๊ายบาย